มาต่อกันเลยนะครับ คราวนี้หลังจากเราทำการ คุ้นเคยกับการขึ้นไปยืนแล้วก็บิดเท้าขวางทั้งสองคู่สองข้างแล้วนะครับทั้งข้างหน้าและข้างหลัง นะครับ ก็พร้อมที่จะฝึกขั้นตอนต่อไปก็คือ การควบคุมทิศทางโดยการ กดปลายเท้าหรือกดส้นเท้านะครับ ถ้าเราอยู่ในท่ากูฟี่แบบเนี้ยนะครับ ก็คือใช้เท้าขวานำเนี่ยนะครับพอเราขึ้นไปยืนขวางปุ๊บ นะครับ ขึ้นไปยืนขวางแบบนี้ปุ๊บ นะครับ เวลาที่เราจะไปทางขวามือหรือไปด้านหลังเราเนี่ยนะครับ เราก็จะ กดส้นเท้านะครับ อันนี้เรายัง แบบเลี้ยวน้อยๆนะครับ ฝึกขั้นต้นนะครับ กดเน้นส้นเท้านะครับ ส่วนขาหลังเนี่ยจะเน้นจิกที่ปลายเท้านิดนึงเพื่อไม่ให้มันโอเวอร์นะครับ ถ้าเรากดเลยฟืบมันก็มีโอกาสตกใช่ไหมครับ เราก็จะเน้นปลายเท้าด้านหลังเนี่ย เขาเรียกว่า เคาน์เตอร์ก็คือต่อต้านไว้ นะครับ ต้านแรงไว้นิดนึงเพื่อ control ไม่ให้มัน overshoot หรือมันเลยออกไปนะครับ เราจะใช้การเกร็ง เท้าหลังช่วยนะครับ มาเอาใหม่ปุ๊บขึ้นยืนบิด นะแล้วก็ใช้เท้าหลังเนี่ยเคาน์เตอร์ก็คือต้านไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราเห็นล้อไหมครับเมื่อกี้เลี้ยวขวาเน้นที่ส้นเท้าหน้านะครับ แล้วก็เท้าหลังเนี่ยก็เคาน์เตอร์ไว้นิดนึงก็คือจิกตรงเนี้ยนะครับ ปลายเท้าสู้นิดนึงไม่อย่าจิกมากนะครับ จิกสู้แค่เพื่อไม่ให้มัน overshoot เท่านั้นเองเห็นไหมครับล้อก็จะเลี้ยวไปทางขวามือนะครับ ทีนี้พอเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จิกปลายเท้าหน้าโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะครับโน้มตัวไปทางด้านหน้าด้านข้างของบอร์ดนะครับ เสร็จแล้วเท้าหลังก็จะเน้นที่ส้นเท้าเพื่อเคาน์เตอร์ไม่ให้มัน overshoot นะครับ เห็นไหมครับ ล้อมันก็จะเลี้ยวมาทางนี้ นะครับ เลี้ยวมาทางซ้ายมือนะครับ เอาสับเข้าไว้นิดหนึ่งนะครับ เลี้ยวที่ไปทางด้านหน้าของเราหรือซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า toe side ถ้าเลี้ยวไปทางขวาหรือด้านหลังเราเนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่า heel side นะครับนี่ heel side toe side นะครับ toe side ปุ๊บจิก เท้าหลังเคาน์เตอร์ไว้นิดนึงก็คือต้านไว้นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือจากคราวที่แล้วที่เราฝึกบิดเท้า ขึ้นไปยืนแล้วบิดเท้าได้อัตโนมัติเมื่อไหร่นะครับ คราวนี้เราจะใช้ตอนที่เราจะเลี้ยว นะครับ ถ้าบอร์ดเคลื่อนที่มันก็จะเลี้ยวตามล้อเห็นไหมครับ เหมือนเราหักพวงมาลัยเลยไหม นะครับ ย่อตัวด้วยนะ เวลาทำยืนอยู่บนนี้ต้องย่อตัวนะครับ แต่ผมยืดเพื่อจะได้ให้มุมกล้องมันเห็นนั่นเองนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ เห็นไหมครับ เราก็ฝึกใช้ข้อเท้า การเลี้ยวขั้นที่1นะครับ เราก็จะเลี้ยวด้วยข้อเท้าแบบนี้นะครับ มันมีหลักๆอยู่3วิธีแต่คราวนี้เราจะเอาแค่การเลี้ยวด้วยข้อเท้าก่อนนะครับ การเลี้ยวด้วยข้อเท้า หรือบางที เขาก็เรียกว่า pumping ก็คือถ้าเราทำแรงขึ้นเนี่ยบอร์ดมันจะเคลื่อนที่ด้วย นะครับบอร์ดจะทำให้บอร์ดเคลื่อนที่ด้วย นะครับ แต่ตอนนี้เราจะฝึกแบบนี้ก่อนเห็นไหมครับ ไม่ให้เซล้ม เลี้ยวได้นะด้วยส้นเท้าก่อนนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรเลี้ยวนิดๆนะครับ เพื่อหลบอะไรบางอย่าง หรือเพื่อควบคุมให้บอร์ดมันไปตรงทิศทางเพราะคราวที่แล้วเนี่ย เราได้เรียนรู้การเคลื่อนที่ทำให้บอร์ดเคลื่อนที่และเบาๆ คราวนี้เราก็จะมาฝึกการเลี้ยวเบาๆเหมือนกันนะครับ ยังไม่แรงเพราะนั้นเลี้ยวเบาๆ กับการเคลื่อนที่เบาๆ เราก็จะใช้แค่ข้อเท้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันสำหรับการเคลื่อนที่นะครับ ครับมาดูกันนะครับ คราวนี้จะเป็นสาธิตแบบเคลื่อนที่ละ ก็ทำเหมือนผมจะทำต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ทำเหมือน คราวที่แล้วก็คือขึ้นไปแล้วก็แทนที่จะเป็นตัวทีเฉยๆปุ๊บเราก็รีบบิดเท้าเลย ในขณะที่บอร์ดเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ บิดเท้าเพราะว่า เราทำความคุ้นเคยกับมันแล้วนะครับ สามารถบิดเท้าได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับปุ๊บแล้วก็บิดเท้าไว้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเน้นปลายเท้า ส้นเท้า เอาใหม่นะครับดูกันอีกทีหนึ่งนะระยะมันสั้นนะครับ ก็เลยทำให้สาธิตอะไรจะช้านิดปั๊บผมดันเบาๆนะครับ ขึ้นไปยืนปุ๊บบิด ไปทางหลัง ไปข้างหน้าปุ๊บก็เน้นปลายเท้า ไปข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม ไปข้างหลัง ไปข้างหน้า หรือว่าเรียกว่า toe side heel side นะครับ ก็เน้นเท้าอย่างเงี้ยนะครับ toe side heel side นะครับ เนี่ยถ้าเราทำเร็วๆ มันก็จะเคลื่อนที่ แล้วก็การทำแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะทำให้บอร์ดเคลื่อนที่ตลอดเวลาได้ด้วยนะครับ ไปแบบช้าๆอีกรอบนึง มาดูอีกสักรอบนะครับ มาดูอีกสักรอบ เดี๋ยวผมจะได้ ถ่ายภาพมุมกว้างให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ ขึ้นปุ๊บช้าๆนะครับ บิดเท้าไป ด้านนี้ toe side heel side toe side เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการควบคุมให้บอร์ดเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับกำหนดทิศทางในการเดินบอร์ดก่อนนะครับ มาดูเป็นภาพมุมกว้างนะครับปึ๊บขึ้น ไถเบาๆนะครับ บิดเท้า ไป toe side heel